สวัสดีค่ะและที่นี่คือทองผาภูมิกาญจนบุรี
ของ กับวิว
และสถานที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือวัดป่าบัวแก้วค่ะ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราเพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแห่งแห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในแล้วตรงนี้จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะคะ
และนั่นก็จะมีช้างสองตัวค่ะ เอาสองเชือกค่ะใช่ไหมสองช้างอ่ะเขาเรียกว่าช้างสุภารตากับช้าง ตรงนั้นชื่อช้าง วิราคะ
แล้วเขาก็จะบอกอีกว่ากำเนิดง่ายไม่ติดพันอันนั้นเขาจะบอกว่าเลี้ยงง่าย
อันนี้เลี้ยงง่าย
ใช่
หมายถึงอะไรเหรอ
หมายถึงช้าง
อันนี้ข้างในก็จะมีพระบรมธาตุ
มาดูลายตรงประตูก็คือเลิศ
เป็นลายอะไรคะบรรยายค่ะ
ลายอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายกระหนกนะคะ ดู
อันนี้เขาเรียกว่า
ลายกระหนก อะไรคะ
เทพนม
อ๋อเทพนมทำไมถึงเทพนมรู้ไหม เขาพูดถึงการพนมมืออย่างนี้นะคะเทพพนมแบบนี้
อ่าฮะ
ใช่
นี่คือสาระเลย
สาระจริงๆแล้วรู้ไหมตรงนี้ทำไมเขาถึงสร้างแบบนี้รู้ไหมคะเวลาปกตินะเราจะกดกิ่งใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเวลาจะเข้าเราต้องเคาะอย่างนี้ อย่างนี้เราถึงจะเข้าไปได้เราต้องเคาะแบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ดัง
เคาะก่อน อย่างนี้
อ่านคนข้างในมาเปิดนะคะ
ค่ะ เราอย่าเคาะนะคะ มาดูวิธีการสร้างมาดูวิธีการสร้าง
รีบเลยค่ะมีเวลาอีกแค่2 นาที
นี่
อันนี้คือ <laughs> ชี้ไปนี่คืออะไรคะ
นี่เป็นใบอนุญาตของวัดบวรนิเวศวิหาร อันนี้เป็นโครงการเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะคะ
องค์ที่เท่าไหร่คะ
โอ้องค์ที่19ของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
นี่
อ่านตามป้ายได้เลยค่ะทุกคน
ใครอยากดูข้อมูลดูตามป้ายอันนี้เป็นมงคลชีวิต38ประการ
ใช่ค่ะ ใครอยากมีความมงคลในชีวิตค่ะเริ่มเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวด้วย
ทัวร์จีนค่ะ
ทัวร์จีนทัวร์จีน
อันนี้นักท่องเที่ยวไม่ใส่แมสค่ะ เพราะว่าฉีดมา5 เข็มแล้วค่ะ
ฉีดอะไรคะ
ฉีดฮอร์โมนค่ะ โบท็อกค่ะ
เออ ได้ฉีดโบท็อก
ได้อยู่ อันนี้ฉีดมา5 เข็มแล้ว
ค่ะเข็มแล้ว
หน้าตึง
อุ้ยบรรยากาศข้างหลังก็คือดีมากค่ะย้อนแสงไม่เห็นหน้า
ไปดูช้างด้วยมาดูช้าง
ช้างทุกเชือกมีชื่อหมดเลยนะ
อ๋อ
ช้างทุกเชือกมีชื่อและมีตรา
ชื่ออยู่ข้าง
ตา
ก ส
อะไร
ตัวสุดท้ายคือตัวอะไร
กสศ
กสศอ๋อกสด
กสด ใช่ไหมดชดาใช่ปะ
มองไม่เห็น
ดชดา
มองไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แต่ว่าช้างทุกตัวจะมีตราแบบนี้นะคะ
แสดงว่าเป็นวัดหลวงเหรอ
จริงๆแล้วอ่ะ โบสถ์อยู่ข้างบนนะ มีโบสถ์อยู่ข้างบนตรงนี้เรามองไม่เห็น
บนฟ้า
เราต้องมองจากด้านล่างอยู่ยอดเขาแต่ว่าผู้หญิงไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้
ก็เลยไม่ต้องขึ้นเลย
ก็เลยได้แต่ผู้ชายที่ขึ้นไปและผู้ชายในที่นี้มีอยู่คนเดียวอ๋อสองคน
สองคนคนนู้นเขาชิลค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดต่อ
เขาชิลค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปวัดต่อไปนะคะวัดต่อไปเป็นวัดป่าที่เราจะไปถวายสังฆทานกัน
ค่ะ
ที่ต้องล็อกด้วยนะเราจะ
ในวันนี้นะคะ
อ่ะ
เดินไปทางนี้
ไป
เอามือออกมาสิ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใด ดีจ้ะแต่วิวก็สวย เฮ้ยเอาอยู่ตรงนั้นแหละเออ
ผีเสื้อ อืม ผีเสื้อบินเต็มไปหมดเลยที่เห็นก็คือผีเสื้อค่ะ
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
มาดูผีเสื้อที่วัดนะ
ที่วัดนี้ก็ ค่อนข้างจะมินิมอลนิดนึงนะคะ คือพระท่านตั้งใจให้เป็นแบบเรียบง่ายมากๆเลย เป็นวัดป่านะคะ ส่วนด้านนอกก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอะค่ะ ก็ไหว้พระก่อนเข้าป่านะคะ และนี่ก็คือป่าที่อยู่บริเวณวัดนะคะ บอนใหญ่มาก
นี่มือของฉัน ดูทุกคน เพื่อนๆ โอ้ย ขออนุญาตนะคะ อุ้ยเขารับเราอะ
ที่นี่ลมเย็นมากๆเลยค่ะ
อะไรอะคะ
เจ้าหน้าปก
โอ้งดงามมากเจ้าค่ะ
และนี่คือพี่สันติค่ะ คอยดูแลหลังแถวให้เรา น่ารักมาก นี่เราให้เขายืนนิ่งๆเพื่อถ่ายรูปให้เขานะเนี่ย ทางที่เดินช่วงนี้ต้องมีสติหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบมันมีตะปุ่มตะป่ำเนี่ยตามพื้นเต็มไปหมดเลยอะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าเกิดเจอท้องฟ้าน่ารักน่ารักก็ชอบถ่ายเก็บไว้อะมันน่ารักอะ
โอ้โห
มาซ้อนนี่มาอยู่ในนี้จะถ่ายให้
อันนี้คือตัวคน
อันนี้คือคนตัวใหญ่
<laughs> อันบอลใหญ่กว่า
บอลใหญ่กว่า
และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะก็คือเมืองรถไฟ 555
รถไฟของเราค่ะ โอ้ย
เรามาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็เล่นรถไฟเด็กกันไปเลยค่ะ
สุดยอดเลย ว้าวสถานีโล
เขาจำลองแบบรางรถไฟคล้ายของจริงมากเลยนะคะ
อ่ะข้ามผ่านไปแล้วค่ะ อุ้ยเพื่อนเพื่อนดู มันเป็นแม่น้ำ แอบเสียวอยู่นะ ค่ะ
ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ จุดชมวิวค่ะ รางรถไฟตรงนี้ก็ ยกระดับสูงมากหวาดเสียวอยู่นะคะ มีคนเสียวเยอะเลย
มันก็หวาดเสียวอยู่นะนิดนึง
เนาะ ดูดิ
นิดนึง
โอ้ แล้วนี่คือด้านล่าง นี่ไม่ใช่รถไฟเหาะ ว้าว วันนี้แดดร้อนมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง
และเราก็มาลอดอุโมงค์กันค่ะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เสียงกรีดร้องนั้นปลอมไม่ไหวค่ะ มีใครให้ปลอมกว่านี้ไหมคะเนี่ย ใกล้จะออกจากอุโมงค์กันแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ และแล้วก็
นั่งรถไฟเล่นค่ะหนึ่งรอบ แม่อร่อยแม่ เรียกเขามา ตึกรอบทวน ความรู้สึกเป็นไงคะ
นี่จะไปสอง
โอ้ยเหงื่อแตก
เหงื่อแตก
นี่จริงเหงื่อแตกตื่นเต้นได้นั่งรถไฟครั้งแรก โอ้ นี่ทีมของเราค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะ เรียกว่าพุทธ่องค่ะ
ทีม ชีวิตความติดเที่ยว
และคุณซีเกมเขาก็ไม่รู้คิวเลยค่ะ บางกล้องดิฉัน สนุกกันใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่ได้สักภาพเลย สุดท้ายไฟก็หมดค่ะทุกคน เอ้ย แต่ก็ได้อยู่นะเว้ยว่าไป กว่าจะได้หัวใจหมดไฟไปหลายชุดเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกวันแล้วนะคะจำไม่ได้ว่าไปที่ไหนอะและนี่คือทีมของเราค่ะ พ่อแม่ลูกเลย ส่วนนี้ค่ะลูกสาวที่แท้จริงชื่อเท่งนะคะ และนี่คือเพื่อนของเขาสภาพไม่ไหวแล้วดิฉันเอง ปลายทางอีกไม่ไกลขอเพียงใจสู้ค่ะ และแล้วเราก็ถึงหลวงตาแล้วด้วยใส่บาตรแล้วค่ะ อ้าวมาถึงยอดแล้วจ้า นี่เลยผู้นำทางอานุย อันนี้ก็คนรักของเขาคุณแม่ปลา และนี่ลูกสาว นี่ว่าที่ลูกเขย และเพื่อนสุดที่รักของลูกสาวเขา เซียมซีที่นี่แม่นมากนะ เลขเด็ดนะบอกก่อนเลย โอ้สาธุวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดน และเขาก็มากันเป็นคู่รักค่ะ หวานแหววสุดยอด และนี่หวานสุดในทริปเลยค่ะคู่นี้ โอ้โห ส่วนดิฉันน่ะเหรอ โดดเดี่ยวเดียวดายสุขใจสบายใจ ยิ้มหวาน ขอให้หนูมีสามีกับเขาสักทีนะคะ สาธุเป่ง อ่ะ ลงข้างล่างกันฮะ ไป เดี๋ยวหนุ่ยพาไปต่อครับ โชเฟอร์ค่ะอาหนุ่ยพาไปเลย มาลง น้ำ My God
อุ้ย
นี่เขากำลังวางแผนโครงการกันอยู่นะคะ ว่าจะทำทริปล่องแพค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ น้ำท่วมขาแล้ว ฉันไปแล้วมีระวังมีโทรศัพท์มาขึ้นมา แม่บอกว่าไม่ลึก แต่ตอนนี้ขาครึ่งแข้งเกินไปแล้ว โอเค
คนที่บ่นเก่งๆนั่นดิฉันเองค่ะโวยวายสุดกลัวน้ำมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปทองผาภูมิกาญจนบุรีเจอกันใหม่ทริปหน้าบาย